สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นางแมวมาสวนหมักอือเด้อจ้าเด้อสวนหมักอือนะคะสวนผักสวนสวนผักผักต่างๆของต่างแดนนะจ๊ะเนาะมันมีทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามีดอกไม้มีหมักอือมีอันสตรอเบอรี่นะคะมีกระเทียมมีอีหยังนะคะเยอะแยะนะคะเข้าไปเบิ่งกันค่ะว่ามันสีหลายขนาดใดนะจ๊ะเนาะตามไปนี่ค่ะสวนเขาก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่จังสี่จ้ะ
ต้นยาสูบก็มีเด้ นี่เป็นล็อกนี่เขามีสวนนี่มีต้นยาสูบเนาะ
เอ
ยาสูบ้บ้านเฮา
ยพี่น้องจ้าต้นยาสูบต้นยาใบยาเดี๋ยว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 
ใบยาคือบ้านเฮา
ใบยาเนี่ยแต่ว่าสวนเพิ่นราคานะใบยาสูบเออบ่เห็นง่ายๆด้วยค่ะอยู่เมืองนอกเมืองหน้านี่อีจ้ามักแตงโม
กะหล่ำปีบ้านเฮาเอิ้นกะหล่ำปีบ่
โอ้ยเขาไปเบิ่งมักอือใหญ่กันนะ
โอ้ยมักอันนี้ของเราก็ใหญ่ไหม
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
โอ้ยมักเขือเทศเราแบบนั้นเลยนี่
พี่น้องจ้า
มักอื้อแบบโชว์เลยล่ะ
ใหญ่โพดโพใหญ่โพดโพบักฟักอือฟักทองนะจ๊ะ
ผักทองในทะเล
มะเขือเทศจ้ะมึงมะเขือเทศในตู้หน่อยนะจ๊ะตู้แค่มันแค่นั้นนะจ๊ะแต่ลูกใหญ่ใหญ่นะจ๊ะเนาะจริงละค่ะเนี่ยเศร้าให้เศร้าสวนนะจ๊ะเด้อ
ทานตะวันใหญ่กว่า
ทานตะวันจ้ะพี่น้องจ้ะ
ใหญ่กว่าบ้านเฮาอีกว่าติหน้าใหญ่
ดอกทานตะวันนั่นนี่มันแก่แล้วจ้ะ
อืมเฮาต้องเก็บให้ทันเก็บให้ทันแต่สั่นไอ้
มันแก่แล้วอ่ะ เป็นนกกินเมิดปะอ่า
นกกิน อืม
นะคะ
อันนี้ทั่วญี่ปุ่นเพิ่นว่า
อันนี้ถั่วเออถั่วแปบพี่น้องจ้าเพิ่งนั่นเนี่ยเนี่ยถั่วแปบเด้อจ้าอยู่ต่างแดนก็มีถั่วแปบเด้อจ้าแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นถั่วญี่ปุ่นเนาะจ้าเนาะอ่าเนี่ยค่ะถั่วแปบถั่วค่ะสารพัดถั่วเลยค่ะสารพัดผักเนาะจ้าเนาะนี่จ้ะคนไทยเนาะจ้าเนาะนี่ราคาจะคลองเพิ่นเนี่ยลากกันรถสามล้ออยู่จ้ะดอกไม้ค่ะดอกบานชื่น
บ้านเฮาเอิ้นดอกบานชื่นบ่
บานชื่นดอกบานชื่นดอกบานชื่นจ้ะพี่น้องจ้างามขนาดเลยส่วนคนไทยเนาะค่ะมันก็สิมีอีหยังเป็นไทยๆออกมาเนาะจ้ะเนาะบ่คือบ้านค่ะเด้อพี่น้องจ้าเนี่ยของไทยๆเฮาก็ต้องเป็นของคือของไทยเนาะจ้ะมันก็ต้องมีดอกไม้นะคะทางเขาโอ้ยงามหลาย
น้องไม้ก็หกขนาด
ดอกบานชื่นนะจ๊ะปีหน้าแห้งแต่ที่หลายกว่านี้เด้อพี่น้องจ้ะมักอื้อจ้ะโอ้ยมักทั่วเจ้าหลายตัวพิทีบนี่ทั่วพุ่มนี่โอ้ยได้ตำนี่นี่ทั่ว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 พี่น้องจ้าทั่วพุ่มมันกำลังสิออกหลายหลายนี่มันกำลังพ่อตำเลยดินี่ เดี๋ยวต้องค่อยเด็ดเดี๋ยวจะพาเก็บ เดี๋ยวถือค่ะ นี่ของไทยเฮาบ่ลงน้ำพื้นคือเพิ่นเด้อค่ะ ขึ้นข้างค่ะ พี่ พี่น้องจ๋าเห็นบ่ ยกขางหัวจ้ะ อันนี้ทุ่นจ้ะ ทุ่นจ้ะต้นทุ่นเนาะจ้ะเนาะทุ่นแกงสมแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ต้นบัวหิมะจ้ะ พี่ใดเห็นเด้อพี่น้องจ๋าต้นบัวหิมะเดี๋ยวน้องแม่สิมาขุดอยู่ เนี่ย พี่น้องว่าต้นบัวหิมะมันคืออีหยัง มันคล้ายๆใบหนาดบ้านเฮานะแต่ว่ามันใบใหญ่กว่านิดนึงนะจ๊ะเนาะ
โอ้โหมันเป็นไง
อันแต่ว่าของเพิ่นอยู่ตอนที่น้องแม่ไปถ่ายอยู่เบลเยียม มันคือสูงแท้เหรอ
อันนี้มันยังบ่ใหญ่
มันยังบ่ใหญ่แต่
ยังบ่ลง
โอ้ บานนี่พระเอกเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะ หมักน้ำค่ะ พี่น้องจ้า
บ้านเฮาเอิ้นหมักน้ำนะ
อืมย่างย่างย่างค่ะ
ย่างยังอืม
ย่างบะมี่ค่ะ
อืมนึกว่าเนี่ย
หมักน้ำจ้าหมักน้ำ
มันจะท่านหนาวบ่ค่ะ
ท่านบอกว่า September เฮาไปปีนั้นก็จนว่าสิ้นเดือน หมักน้ำแล้วจ้าหมักน้ำเต้าหมักน้ำหมักน้ำหมักฟัก ฟักฟักบ้านเฮาเอิ่นฟักเนาะ ฟักจะป้าจ้าพี่น้องจ้าเก็บยอดมันไปลวกด้วยค่ะยอดฟักฟักนี่ก็หอมหอมเด้อพี่น้องจ้า เบิ่งดูนี่สะอ่อนซอยนางแมวเนี่ย นะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ทางนี้เขามาทางนี้ นี่
เบิ่งมาละเพิ่น
มะละบ่เป็นหมากนะ
ของนางแมวได้กินเด้แต่ว่าของเพิ่นบ่ได้กิน
ได้กินแต่
ได้กินตั้งแต่ยอดมันนะจ๊ะ อันนี้อันนี้คือสวนบักอืออีหลีเด้อค่ะสวนฟักทองไทยนะคะฟักทองไทยในต่างแดนนะจ๊ะ
มันลกเหลือเกิน
แต่ว่ามันยังบ่แก่มันบ่คะ มันมีหลายหน่วยอยู่ตัวปีที่ฟักทองไทยเจ้านี่
ยังว่ามันสิทันบ่ล่ะ
ทัน นี่ค่ะ ดูซะดูซะดูเต็มๆเลยค่ะ สวนผัก พืชผักไทยในต่างแดนนะจ๊ะเนาะโอ้ยเห็นว่าพี่น้องจ๋าบักพริก พริกเพิ่นได้นี่ อ่ะ มะเขือเทศค่ะดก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  ดกขนาดนะคะ อันนี้ฟักน้อยนะจ๊ะ มันยังว่ามันยังบ่แก่ได้ค่ะนี่ นี่ค่ะอยากให้เห็น ดิ แก่เราจะเก็บอยู่ป่ะ พี่น้องจ๋า แต่เบื้องโลด ความใหญ่ความยาวเนาะจ๊ะเนาะ ป๊าดพี่น้องจ๋า ก็ว่าหนึ่งบุเด้นี่ จักเมตรนี่คะเมตรหนึ่งมาค่ะ ความยาวนี่หนึ่งเมตรเลยเด้นี่ มีจักลูกนี่หน่วยยาวๆนี่สองมันบ่ สองลูกยาวๆเลยเดี๋ยวน้ำมันสิพาเลาะเข้าไปเบิ่งเขามานี่ปุ่มสวนเลยเด้นี่ ได้กินหอมเลยพี่น้องจ๋ายอดมันสิหอมเลยแล้วเคยเก็บอุ้ยหอมแห้งหอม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 อันนี้เอาไป เอาไปเฮ็ดห่อหมกได้ได้ใบมันนี่ถ้าหอมขนาดนี้นะ พี่น้องจ๋าน้องแม่ว่า จะเบิ่งเนี่ย ได้กินหอมเลยนะ หอมหอมใบมันน่ะ นี่บวบอันอันฟักหอมนี่นี่ กินอัน ใบมันก็ยังหอมเลย หมักฟัก เวลาหมักฟักฟักฟักหอมอ่ะ เห็นป่ะพี่น้องจ๋า จะเบิ่ง ความใหญ่ความยาว หอมไหม เดี๋ยวน้องแม่จะให้เบิ่งเด้อค่ะบักอือไทยเด้อค่ะเดี๋ยวน้องแม่สิไปแทกใส่กันกับบักอือต่างศาสตร์นะ เห็นว่าพี่น้องจ๋านะ บักอือไทยเนี่ยอยู่ในไต่กันใบเด้อจ้ะบักอือนั่นโพเด้อค่ะ บักอือบักอืออัน ญี่ปุ่นนะจ๊ะมีบักอือญี่ปุ่นอันนี้คือสวนบักอืออีหลีเด้อค่ะ เพิ่นปลูกแต่บักอือนะคะอย่างอื่นเพิ่นก็ปลูกอันในรอบๆสวนเพิ่นแค่นั้นเองเนาะ บัวหิมะก็มีจ้ะ
โอ้ยน่าเป็นอา
เป็นของเสริมเพิ่นปะเจ้าของเพิ่นพี่น้องจ้ะ แต่ว่าบ่หลายคือปีก่อนเนาะ ปีก่อนๆแล้วปลูกอู้ดกขนาดเดือไทยนะจ๊ะ
มันยังบุกินมันสิได้อยู่ได้มันได้ดีเด้ลูกนึงอยู่นี่ก็ได้
ไกลแค่
ลูกนึงแต่ว่ามันก็ โอเคเอาได้
นั่นจ้ะเพิ่นเก็บ
ลูกนึง
หนึ่งลูกค่ะ
เป็นมีลูกนึง
นั่นเด้อลูกค่ะสองลูกแล้วค่ะ แต่เบิ่งได้ค่ะว่าเพิ่นจะได้หลายบันไดเนาะ
เพราะมันสิหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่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  โอ้ยมันลีอยู่นี่
กงมะลิ
มันหกโคตรเดี๋ยว มันขี่กันอยู่
นั่นถ้าวิธีเก็บฟักทองนะคะอยู่ต่างแดน
โอ้ยหกแต่แท้มันนี่ปีนี้ก็ซื้อหญ้านี่ลูกนี่แกน
อ่าลูกดูสวยค่ะสวยค่ะนี่แหละค่ะเจ้าของสวนค่ะกับทิพย์นะคะนะซื้อทิพย์คือกันค่ะสวนทิพย์นะสวนทิพย์
นี่ลูก
สวนทิพย์นะคะในในใน Holland นะจ๊ะ
โอ้ย
ทิพย์ไทยใน Holland เด้อจ้ะเด้อสวนเนี่ย
อันนี้มั่วซั่วเฮ็ดทุกอย่าง สักเบือ
อันนี้ก็ขายขนาดนะคะขายสากกระเบือยันเรือโล
ใช้ขเบือยันเลือดลกโอ้ยหวานยังกิน
อันหอยค่ะ
เบิ่ง
โอ้ยลูกเป็นใหญ่เลยค่ะลูกจักบาทคะ
โอ้ยซีค่ะซีค่ะ
ลูกนี่จักบาทค่ะ อันนี้ลูกนี่สี่บาทจ้ะสี่สี่ยูโรค่ะบ่เอาค่ะ
เอาบอกค่ะหอยเดี๋ยวไปกิน
อะค่ะปลูกจักเดือนค่ะจังได้เก็บ
โอ้ยตึกดึกเดือนไหม
โอ้ยตั้งแต่เดือนพฤษภาพนะพี่น้องจ้ะเดือนพฤษภาตอนนี้ก็สิ้นสิงหาพอดีนะคะมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนาะ
อืม เจ้าลูกหนึ่งเนี่ยเอา
แม่นบ่ค่ะพี่น้องจ้ะ
สามสี่เดือน
นี่เด้ลูกนี่เลยพี่ทิพย์
ไป
เนี่ย ก็บ่เก็บนั่นลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่งนั่น
ยังบอกแก้ไง
ทาง
เอาอยู่บ่
โอ้โหแล้วแต่ก็หยิกเพิ่งก็ได้ตัว
โอ้ยเหยียบยังวะ
หยิก
บ่หยิกแล้ว
หยิกเบิ้งถ้าหยิกนะมันแก่เลยถ้าหยิกบ่เข้านั่นคือแก่
หยิกบ่เข่าตัวเนาะ
ปาดลุงนี่แม่พี่น้องจ๋าจักบาท
อันนี้ก็สี่
สี่บาทพี่น้องเจอพอซื้อกระดอเด้อพี่น้องโอ้ยจะบอกให้กันมาซื้อในสวนนะ
ของเจ้าลูกนึง ขายบ่แพงหรอกค่ะ
ขายบ่แพงดอกค่ะเพิ่นว่า ขายค่ะความมักความชอบนะโฮบี้เพิ่นนะ
ความมักความชอบเฮ็ดพร้อมขายพร้อม อันนี้ซ้ำนี่มันของหวานได้บ่ขวัญมันสิเอาลูกหน่อยไปเฮ็ด อันนั้นมันยังอ่อนอยู่บ่ฮะ
เออแม่นอยู่หาหาลูกหน่อยไปเฮ็ดจังขยานพี่น้องจ๋า
สังขยาลนบ่
นะคะ พี่น้องจ๋า จะเบิ่งดูเนี่ยนี่ลักษณะ มันสินอนอยู่จังซี่จ้ะ
นอนตัวน้อยมันยังบ่เอาไปนี่โอ้ สิเบิ่งลูกสังขยาย่างไปทางขอบน่ะเห็นบ่มันกำลังหอยตรงเตียงอยู่นี่
อ่า ได้ภาพไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ฟักฟักทองนะคะเห็นมาฟักทองขึ้นห้าง ฟักทองขึ้นห้างอันนี้เพิ่นเฮ็ดอันตะข่ายใส่
มันขึ้นห้างตัว
เพิ่นเฮ็ด
มันหัวสูงมันหัวสูง
เพิ่นเฮ็ดตะข่ายใส่เขาก็ฉลาดนะคะเนาะ เจ้าของมันก็ฉลาดเด้อค่ะ สามนะคะ สี่ ห้ายายกลม ยายกลมเจ้าสิเอาบ่นี่แม่ต้อยเอาบ่ เอาบ่เดี๋ยวไปส่งไปให้เอาบ่ แม่ต้อย เอาบ่นี่ เอาบ่เดี๋ยวส่งไปให้ประมาณสองมือหอดได้นี่ เนี่ย สองหน่วยนี่เอาอยู่บ่หน่วยละสี่บาท เอาบ่ ออกจากฟักทองแล้วก็มาเห็นดอกไม้งามๆเนาะจ้ะเนาะ
พอได้แกง เอาน้อยๆมันไปซุปบ่
โอ้ยขี้ข้านสูบเอาเอาเอา เอาแบบว่าบ่บ่บ่ถึงขนาดแก่แห้งบ่ถึงขนาดอ่อนแห้งเด้อ
ฮะ
บ่แก่แห้งบ่อ่อนแห้งเด้
เอาลูกไหนก็สี่บางที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเลือกนี่ละสวนฟักนะคะสวนฟักและก็ฟักทองจ้ะ ฟักและฟักทองนะจ๊ะเนาะ เห็นว่าพี่น้องจ้ะ เราสิขยันเฮ็ดนะจ๊ะเนาะ นะคะ เนี่ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องสะอ่อนสะข่อยแน่ นั่นค่ะเพิ่นเอาบ้างใส่ตะข่ายไว้ให้มันนอนบนตะข่าย นะคะ หลายคักเลยพี่น้องจ้า เขาก็จะไปหาเก็บยอดฟักไป ไปลวกกินกับน้ำพริกนะจ๊ะเนาะ เจ็บเซฟโอ้ยบ่มาแล้วน้องแม่หิวข้าวจ้ะ อยากกินฮอดอัน อันนั้นพุ่นเด้อค่ะอยากกินข้าวกับปนพุ่นได้เห็นยอดผักหลายๆจังซี่ ว่าไป นะพี่น้องจ๋า เอาละค่ะนางแมวพามาชมสวนนะจ๊ะเด้อวันนี้ ชมสวน รอก่อนเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นนั่นราคาเจ้าของเพิ่นค่ะ ขยันขนาดเด้อค่ะเฮ็ดงานก็อาทิตย์ละสิบมื้อจ้ะ แล้วก็มันยังมาเฮ็ดสวนอันฟักทองขายอีกอยู่ค่ะบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะ ขยันคักบ่ให้รวยก็สิว่าจังไดเนาะพี่น้องจ้ะ
เอา บอกจังซันเดี๋ยวเขาจะมายืมเงิน
<laughs> นี่ละยางยงยงนี่เลยล่ะสิยืมก็ได้
บอ
<laughs> จะยืมเงินนะ แต่ว่าพี่น้องจ๋าอยู่ต่างแดนนะจ๊ะขยันขยันหมั่นเพียรนะจ๊ะเฮ็ดจังไดก็บ่อดบ่ดอกค่ะบ่รวยแต่ก็บ่บ่ได้อึดอยากเด้อจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะ กะพ่อหอมปากหอมคอแล้วค่ะเนาะ คลิปนี้
เห็นอยู่ว่าสวนไปสวนสีสมด้วยเหรอฟักทองสมของเนเธอร์แลนด์ ของเพื่อนบ้าน
เด้ระหว่างฟักทองไทยแล้วเราก็จะไปเบิ่งฟักทองต่างแดนเป็นฟักทองฝรั่งจ้ะ มันจะเป็นจังใดค่ะระหว่างฟักทองไทยกับฟักทองฝรั่งมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยพี่น้องจ้ะของเขาในไทยเข้าไปจะเห็นเลยค่ะเหลืองอุ้ยหุยอยู่เนาะค่ะในไตใบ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 ฟักทองนะค่ะแม่นเบิดเด้พี่น้องจ้านะ เหลืองเหลืองนะสีสมสีสมนะแม่นเบิดจ้ะ นี่คือฟักทองต่างแดนนะจ้ะมันมีความแตกต่างกันเลยจ้ะ จะเบิ่งดูพี่น้องจ้ะ แล้วของเก่าก็สิลูกใหญ่อีกค่ะนะจ๊ะแล้วก็ใบมันก็สิออกขาวๆนะจ๊ะมันสิบ่แบบดำปึ๊ดคือบ้านเฮาเนาะ นะอ่ะ
กำลังสิตัดหมากอันนี้เด้อค่ะ บ้านเฮาเอิ้นว่าหมากน้ำสินักจะกิโลยังโมโหเด้อค่ะ แต่ความยาวนี่ได้อยู่ดอก เลยหาสิบเมตรโอ้ยจะมันยาวแท้อันสีให้ยาวมันคือบ่ยาว
อุ้มฟักค่ะอุ้มฟัก
นี่ค่ะข้างนอกบ่
ป้าดพี่น้องจ้ะเดี๋ยวละความยาวของฟัก
อัน ยอดมันเอาอยู่บ่
บอ
แต่ว่ามันหอมไง
หอมหอม ตอนนี้หาจังหวะจ้าโค่นตัดฟักเด้อค่ะเด้อ
กำลังตัด นี่ค่ะ
แล้วค่ะ เอาตัดค่ะ
กำลังนี้ลูกที่ลูกที่สามค่ะลูกแรกไปแล้วค่ะ
ลูก
อ้าย
นะคะจักกิโลจะ
จนห้องอ้ายอ้าย
วันเสียงหอกเสียงตัดฟักเด้อค่ะเสียงตัดฟักโอ้ยโอ้ย
มีแห้งเด้
หายนะ พอ เบิ่งดูพี่น้องจ้ะฟักหอมนะจ๊ะนี่ละก็ฟักเลยค่ะ ฟักของแท้เลยจ้ะ ของแท้เลยจ้ะเนี่ยฟักเนี่ย
นี่มาแล้วก็ตัดสะดอกนี่ก็ตัดเลยด้วยนี่
ตัดล้น นะคะ ยกขึ้นเห็นว่าค่ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยของเราไหมได้กินทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องจ้ะ
มีแต่เงี้ยวๆค่ะ
มีแต่ของยาวนะแต่เงินน่ะนะคือบ่ยาวคักๆนี่เนาะ ค่ะ เต็มรถแล้วค่ะบัดนี้อันนะคะนี่เป็นการอันเก็บอันเสร็จสิ้นการเก็บนะคะ
ผลงาน
ผลผลิตนะคะนะ
อืมเดี๋ยวเจ้า
บัดนี้นางก็สิเข็นกลับบ้านเลยค่ะ
ไปเด้อค่ะ
เข็นไปขายนะคะเนี่ยคือคือวิธีนะคะวิธี
อยากได้อยากอยู่อยากกินจะไม่บ่อยู่ซื่อ
วิธีวิธีบ้านๆนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดไปโลดเฮ็ดได้ก็ได้ผัวก็ได้ บ่ได้ว่าได้จะเฮ็ดเด้อเธอสิเมื่อย เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปโลด
ถ้าจะเฮ็ดเองเถอะว่าแต่
เรื่องของเธอ
เมื่อน่ะค่ะพี่น้องจ้า จักสิว่าทำได้เสสายเสกลัวเลย <laughs> นะคะไปแค่นี้แล้วเด้อจ้าคลิปนี้ก็ได้ฝากกดไลค์ subscribe ทำในเด้อค่ะพี่น้องจ้า
นี่ล่ะเราบ่มามื้อนี้